พี่เชื่อเรื่องรักษาตัวเองได้ด้วยใจไหมครับ ถ้าคุณได้ติดตามผมมาสักพักหนึ่งผมบอกแล้วผมไม่เชื่อหาอะไรเลยครับ ความเชื่อคุณมันเป็นสิ่งที่มักง่ายที่สุด เพราะความเชื่อเนี่ยแค่ผมพูดหาอะไรมาปุ๊บอุ้ยคุณบอกว่าคุณเชื่อผม มันต้องการมันมีการพิสูจน์ไหมใช้สติและปัญญาไต่ตรองไหมแค่ฟังเคิร์มแล้วก็เชื่อเหรอไอหาเนี่ยแม่งผมหยิกซอมซอมมีหนวด ไม่ต้องเชื่อมันหรอกครับ แต่จงเข้าใจครับ ความเข้าใจมันต้องได้รับการศึกษาไต่ตรอง พิจารณาโดยมีสติเป็นที่ตั้ง ความเชื่อเนี่ยมันเหมือนกับเป็นเรือที่ลอยอยู่ในกลางท้องสมุทรแล้วมันไม่รู้จะไปไหนอ่ะมันก็แค่หาห่วงอะไรสักอย่างหนึ่งมาผูกมัดกับตอไม้ไว้ตอไม้เนี่ยที่เรียกว่าความเชื่อความหวังเนี่ยผูกไว้ วันหนึ่งอีตอไม้นี่แม่งเสือกผุกร่อนเหมือนกับอย่างเคสหมอบีหรือว่าพระอาจารย์อะไรต่างๆ ชื่อดังนั่นนะไอหาพออีอีแท่งที่คุณเอาความเชื่อไปผูกไว้เนี่ยแม่งเสือกสั่นคลอนมันก็ลอยเทงเต้งเลยเหรอมันก็ไม่รู้จะไปอยู่ตรงไหนละแต่อีความเข้าใจเนี่ยมันคือใบพาย มันคือหางเสือ มันคือเครื่องเรือ มึงไม่ต้องไปผูกมัดกับใคร มึงไปไหนก็ได้ แต่มึงจะใช้ชีวิตอย่างเข้าใจและเบาขึ้น นั่นคือความเข้าใจ ฉะนั้นใช้ชีวิตบนความเข้าใจอย่าใช้ความเชื่อครับ พระพุทธเจ้ายังทรงบอกเลยว่าธรรมใด ๆ ไม่ควรยึดมั่นถือมั่น แปลไทยเป็นไทยก็คือไอสิ่งที่พร่ำสอนมาน่ะ มึงไม่ต้องไปยึด มึงอยากจะปล่อยวางไม่ใช่เหรอ แต่มึงจะยึดจังเลยเนี่ย ศาสนาพุทธคือที่สุดเลย พระพุทธเจ้าคือที่สุดเลยคำสอนคือที่สุดเลย แม่งในโลกนี้มีอะไรที่สุดวะ มึงยังใช้ไม่ไม่ถูกต้องเลยอะท่านยังบอกว่าอย่าเชื่อท่านเลยอะจงไตร่ตรองและพิสูจน์อะนั่นคือนำมาสู่ความเข้าใจไม่ใช่ความเชื่อครับ อันนี้อันดับแรกแค่เรื่องความเชื่อก่อน ทีนี้การที่คุณบอกว่าเชื่อเรื่องรักษาตัวเองด้วยใจไหม ผมไม่ได้เชื่อแต่ผมเข้าใจ เพราะว่าคุณว่าอะอย่างในกรณีของคนที่มีปัญหาเรื่อง panic คนที่มีปัญหาเรื่องกรดไหลย้อนเนี่ยมันเกิดได้ยังไงวะ เราอาจอย่างที่ถ้าเกิดใครฟังคลิปผมนะ panic กรดไหลย้อนเริ่มต้นจากระบบย่อย เราก็จะบอกว่าเป็นเพราะระบบย่อยจ้า เป็นเพราะลำไส้แปรปรวนจ้า ขาดสมดุลจ้า และอะไรทำให้ระบบย่อยขาดสมดุล ก็เพราะการใช้ชีวิตระยำตำบอนของพวกเราไง นอนดึกแดกไม่ดีกำลังกายไม่ออก blah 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 แล้วอะไรที่ทำให้เราแม่งใช้ชีวิตแบบนี้วะ ก็เพราะจิตเราไง ร่างกายเราแม่งเหมือนรถอะรถอยู่เฉยๆมันขับได้ไหมอะรถมันขับได้เพราะมีคนขับ คนขับคือจิต คือจิตคือใจของคุณอะการที่จะทำให้รถอันนี้มันนำพาไปสู่ทางระยำตำบอนได้อะมันจะเกิดขึ้นได้ยังไงถ้าจิตถ้าใจคุณแม่งไม่เริ่มในขณะเดียวกันถ้าจิตหรือใจของคุณแม่งเข้าใจแล้ว ตระหนักได้เห็นความสำคัญ และเลือกที่จะสร้างเหตุใหม่ ให้กายนี้มันดีขึ้น จิตนำกายพร้อมจะฟื้นฟู ฉะนั้นไอ้ที่บอกว่าพี่เชื่อเรื่องที่ การรักษาโรคนู่นนี่นั่นด้วยใจไหมผมไม่เชื่อแต่ผมเข้าใจไงเพราะเข้าใจว่าเมื่อจิตมึงเข้าใจอ่ะกายมึงก็พร้อมจะฟื้นฟูแต่ถ้าเกิดมึงทำหาอะไรเขาว่าดีกูทำกูทำแต่มึงยังไม่เข้าใจจิตมึงยังไม่รู้ว่าทำไปทำไมเพื่ออะไรเลยอ่ะจิตมันไม่เข้าใจกายมันก็ไม่รับครับคุณทำอะไรเข้าไปก็ทุกข์ทรมานครับเห็นไหมมันไม่ได้เชื่อแต่เข้าใจด้วยความเป็นเหตุเป็นผลครับฉะนั้นอย่าใช้ความเชื่อครับไปเข้าใจครับและทุกอย่างเริ่มที่จิตที่ใจคุณนี่แหละที่มันนำพาให้ร่างกายมันไปทำเรื่องบ้าๆบอๆผมถึงย้ำเสมอว่าเฮ้ยก่อนที่มึงจะไปหายากินหาอะไรอะมึงพิจารณาตัวเองก่อนมึงทำอะไรอยู่ทำอะไรลงไปผลที่มึงทำอยู่อะมันทำให้เกิดอะไรขึ้นและถ้าเกิดมึงอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นมึงอยากจะหายป่วยอะมึงใช้ชีวิตมึงทำตัวเองให้มันคู่ควรหรือยังแล้วจะทำยังไงอะใจมึงก็ต้องพร้อมที่จะเรียนรู้และเปิดรับเรื่องพวกนี้ก่อนไงเห็นไหมนี่คือความเข้าใจไม่ใช่ความเชื่อเก็ตไหมใช้ชีวิตให้เป็นเหตุเป็นผลหน่อยครับใช้ชีวิตตามเหตุปัจจัยที่ตัวเองสร้างครับ อยากได้อะไรอยากเป็นอะไรก็ต้องคิดและทำให้คู่ควรกับสิ่งนั้นอยากรวยแต่แม่งวันหนึ่งนอนแต่ดูมือถือแล้วก็ดูความสำเร็จของชาวบ้านชาวช่องแต่ไม่พัฒนาตัวเองมึงจะรวยไหมไม่อยากป่วยแต่ก็ยังเล่นแต่มือถือมึงไม่ออกกำลังกายไม่ดูแลเรื่องการกินให้ดียังนอนไม่เร็วมึงจะหายป่วยไหมกลัวเหลือเกินกลัวตายกลัวเป็นมะเร็งแต่ก็ยังใช้ชีวิตระยำอยู่มึงจะหายไหมนี่คือความเข้าใจไม่ใช่ความเชื่อ